โอ้ย
มาเลย
โอ้ยป๊าป๊าจำหนูได้นะเนี่ย
เพลลี่ชอบกินนกกินนกกินนกตัวเอง แล้วก็คือแบบ
รับ วางดู โอ้หนูตัวอุ้ยสวัสดีค่ะ
เฮ้ยน่ารัก
ตอนนี้เรากำลังเดินทางจากขอนแก่นไปที่พัทยาเลยนะครับไปหาน้องแฟรี่เทลแล้วก็แฟรงกี้นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรา
เย้เย้ได้เจอแล้ว
คนมั่นใจอยากเจอลูกทำยังไงกันคะทำยังไงคะ
เอออยากเจออยากเจอด้วย
ไปกันเถอะทุกคนออกเดินทางกันเลย
เลย
บอสบอสบอสมาด้วย
จะจะจริง
จ้าจริงจ้า
จะ
จริงจ้า
อารมณ์ดี
อ้าวคุณหนูนี่ที่นอนหนูเหรอคะ คุณแม่คะ
เจอน้องนานแล้วนะ
แม่ฟางขึ้นไปนอนตรงนี้กันกันนะคะ วันนี้มีแต่ลูกสาวที่มานะครับทุกคนเพราะว่าลูกชายนะครับดื้อก็เลยไม่ได้เอามาเลย
ใช่
คือต้องบอกก่อนว่าที่จริงอ่ะถ้าเกิดจะพามาหาลูกฟ่านๆเนี่ยมันต้องอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
ใช่
ฟ่านๆมีทั้งหมดกี่ตัว
สี่ตัว
ทุกคนถามผมบ่อยมากว่าไอ้ลิงหายไปไหน
ใช่ใช่
ตอนนี้ไอ้ลิงชื่ออะไร
คือฟังดู
ลิงฟองดูนะครับย้ายไปหาอยู่กับแม่ของพี่เหมียวแม่พี่เหมียวก็คือพี่ชายผมเนี่ยมีภรรยาคือแม่ของภรรยานะครับผมรับไปเลี้ยงแล้วรักมาก
ใช่ รักมากพาไปเที่ยวทุกที่
ใช่ความสามารถพิเศษของฟองดูคือ
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> เยี่ยวหมาทุกตัวมันเยี่ยวได้ ความสามารถพิเศษของฟองดูคือเขาเวลาฉี่เนี่ยไม่ต้องมีแผ่นรองฉี่ให้เขานะเขาจะวิ่งเข้าไปในห้องน้ำแล้วกำแพงเนี่ยเขาจะยืนฉี่ท่านี้
เฮ้ย
ผมมีหลักฐานไปดูกัน นี่คือหลักฐานวิดีโอนะครับทุกคนนะ
สุดยอดเลยฟังดู
เป็นหมา จริงๆเราจะไม่ได้ถ่ายคลิปนี้แต่ว่าเราแวะมาพอดีแล้วผักกาดไม่ว่างพอดีผักกาดเลยบอกแวะมาดูแลลูกฟ่านๆให้หน่อยป๊าป๊าก็เลยจะได้ดูแลลูกหนู
เย้ได้เจอแล้ว
อ่ะเดี๋ยวอุพาไปลองเงียบๆดูลองเงียบๆดู ตามมาตามเสียงเงียบเห่ามา เอาเอาห้องนี้เหรอ แฟนนี่ แฟรงกี้ลูก ผักกาดบอกว่าผักกาดไม่ได้ล็อกห้องคือรอเรามาเราบอกจะมาถึงตั้งแต่หกโมงตอนนี้สองทุ่มครึ่ง น้องหิวมากเอานะพี่ก๊อตโอ้ย
มาเลย
โอ้โอ้โอ้ซนมากซนมาก
ใครอ่ะ
อุ้ยหน้าไม่คุ้นเลยนะเราอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยป๊าป๊าจำหนูได้นะเนี่ย กลัวกลัวกลัว โอ้ครับป๊าป๊าเองลูก ป๊าป๊าเองอ๋อไม่ได้เจอกันจำไม่ได้ตกใจ ที่เขาร้องนะครับทุกคนเพราะว่าปกติเนี่ยเขาจะอยู่กับน้องแนนแล้วก็น้องผักกาดแล้วทีนี้เนี่ยมีมีกลุ่มชายฉกรรจ์สี่คน เดินเข้ามาในห้องแล้วอยู่ดีๆไปจับเขาเขาก็เลยตกใจอันนี้เขาตกใจจริงๆครับครับหิวข้าวไหม ครับ ไม่ได้ร้องคิดถึงนะบอกก่อนร้องกลัวกลัวเอาแฟรงกี้มาหน่อยลูกมาแฟรงกี้
ที่มันจำพี่ได้ด้วยอ่ะ
โอ้แฟรงกี้
ไม่ได้หรอกว่าใช่เปล่า
มันจำได้
ใช่
จริงเหรอมันเดินมาหาเหรอ
ใช่ นักขึ้นมาแฟรงกี้
วายวาย วายดูดูดูเขาบอกเขาจำได้เลยจำได้ว่าซะ
โอ้ย
เนี่ยคุณแม่กำลังที่จะแบบปลอบไม่เป็นไรนะลูกมามาออกมาตามแม่มาหากงมาลูกมา
อันนี้มา
หากงอูหน่อย ไม่ลองเนาะ
โอ้ยน้องน่ารักมาก
ไหนดูน้องแฟรงกี้ ทุกคนครับผมต้องบอกก่อนว่ามันฟันไม่มีนมเลี้ยงก็จริงใช่ไหม
ใช่
แต่แม่นมที่จริงของทั้งหนูแฟรงกี้แล้วก็หนูแฟรี่นะครับคือพี่เมย์นะ เพราะว่าคน
ว่าจะร้องไห้
เพราะว่าคนที่ตื่นมาสองทุกสองถึงสามชั่วโมงคือพี่เมย์นะครับทุกคนไม่ใช่ผมนะครับ
อืม
ใช่ไหมแล้ววันที่พี่เมย์เนี่ยมาส่งแฟรี่กับแฟรงกี้เนี่ยก็คือพี่เมย์ร้องไห้คิดถึงไหม
จะร้อง ไห้เลย คิดถึง
เอาร้องไห้เฉยเลย
จำได้ว่าจำได้ไหม
ร้องไห้เลยเหรอ
เอ้ยเขากอดหน่อย
โอ้ดูหน้าตา
คิดถ
พี่เมย์จะ
ึงน้อง
เฮ้ยคุณชินยังไอ้คุณ
อุ้ยคืนแล้ว
คุณชินยังคุณคุณคุณโอ้ยป้ามาช่วยเหรอลูกมอมแมมหมดเลยอันนี้อย่าอันนี้คือยังไม่ได้หวีขนนะครับทุกคน
มานั่งด้วยกันนะ
เออนั่งด้วยกัน
โอ้
เอออุ้ย
น้ำฟังน้ำฟัง
นี่คือน้องแฟรงกี้นี่คือลูกแฟรี่นะหนูจำได้ไหมอันนี้คือน้องแฟรงกี้นะครับทุกคนนะน้องแฟรงกี้คือหน้าคล้ายมาเฟียมากเลย โอ้ไม่ค่อยสนใจอุ้ยรักแล้วเหรอ อุ้ยขึ้นมาหาแล้วเหรอ สีเขาจะเป็นสีครีมผสมแบบคุณแม่ฟ่านๆก็คือสีดำนะครับแล้วก็จะมีสีขาวๆปนหน่อยหน้าเนี่ยหมีมากนะแต่ต้องผ่านพออีกห้าเดือนตัวนี้เนี่ยมีความเหมือนคุณแม่ฟ่านๆมากคือเรื่องสี
ใช่หมีมาก
ใช่
สีจะอ่อนกว่านี้อีกนะครับยิ่งโตสียิ่งอ่อนเพราะตอนแรกเกิดมาเนี่ยตัวสีดำเลยนะครับแล้วก็ดูตอนที่เขาเข้ามาในห้องสิ คือคิดถึงคุณแม่ผักกาดมาก
ใช่
คิดถึงสุดๆเลยก็เลยคิดว่าโอ้เขาอาจจะติดผักกาดมากจริงๆนะครับทุกคน
เพราะว่าพัดฟ้าก็ติดอู่มาก
เฮ้ยเพิ่งเห็นฟิลิป
ฮะ อยู่ด้วยกัน
ฟิลิปนี่เป็นกระต่ายที่ผมให้ผักกาดเป็นของขวัญวันเกิดนะครับ
นั่งเงียบเลยนะ
อุ้ยตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วเหรอลูก
โอ้โห
อ้วนมากเลยฟิลิปเอ้ย
ตัวเบลอเลย
ก่อนจะคิดถึงเดี๋ยวตอนนี้หนูทั้งสองคนต้องกินข้าวกันก่อนนะ
ได้เลยอย่าทำข้าวให้กินนะ
ผักกาดบอกว่าอ๋อนี่ไงมันจะมีอาหารเม็ดอยู่ตรงนี้นะครั่บแล้วก็มีขนม
ใช ขนมด้วย
แล้วอาหารอาหารหมาล่ะอาหารหมาอ๋อนี่ไง
อาหารเปียก
อาหารนะครับผมห่อนะครับมันใช้แบบเวฟ เปิดวางปิดกดไม่เป็น
ปุ่มปุ่มไหนวะ ปุ่มนี้สองเรื่องทำงานสามสิบวิ
โอเค ตอนแรกร้องจางเลยดูดูตอนนี้ดูตอนนี้ดูนาง
เล่นกันใหญ่เลย
ตอนแรกกลัวตอนแรกเข้ามาจับนิดจับหน่อยไม่ได้เลยลูกสาวป๊าป๊า โอ้ตอนนี้แฟนตั้งติดตัวเลยนะเราอ่ะแล้วนี่ครับผมทุกคนดูนี่สิดูดูดูผมโทรหาผักกาดนะไลน์หาผักกาดไม่รับนะครับผมมัวแต่เที่ยวนะครับ
เสร็จแล้ว
อ้าวเข้าเสร็จแล้ว
กินเหมือนปลาทูเลย
มันเป็นปลาแซลมอนนะคุณพูดถึงปลาทูได้
ข้าวลอง
เออ
ไงมันเป็นปลาแซลมอน
เออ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 ใช่กินเหมือนปลาแซลมอน
เกรด นี่สำหรับลูกๆเราในคืนนี้ครับผมเป็นข้าวผัดปลาแซลมอนนะครับ
กลิ่นหอมมากเท่าๆกันเลย
เอ๊ะเหมือนมีคนมานะพี่ก๊อตเหมือนมีคนมารอข้าวนะ
เอ้ยรอกินข้าว
ข้าวไข่แน่
เหมือนมีคนหิวนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้าวไข่นา
เอ้ย
ข้าวไข่นาข้าวไข่นา
ใครจะกินข้าวครับใครจะกินข้าวคะ
ไปกินข้าว
ใครหิวข้าวนั่งลงก่อนนั่งให้ป๊าป๊านั่งยังไงคะนั่งลง โอ้เก่งจังเลยมาลูกมากินกินอ่ะแฟรงกี้มาแฟรงกี้นั่งลงครับนั่งครับ มากินข้าวด้วยกันนะ เป็นเด็กดีนะลูก โอ้ยป้าคิดถึงจังเลยลูกเอ้ยไม่ได้เจอกันเลยนะโอ้กลัวป๊าป๊าเลยเอามานี่มามานี่มากินข้าวก่อน
อันนี้มา
กินข้าวนี่ไปเรียกกลัวทำไมเอากินในนี้อ่ะ โอเคก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผักกาดจะกลับมาตอนบ่ายโมงนะครับตอนนี้ก็น่าจะสามทุ่มแล้วแหละแล้วเดี๋ยวเราแยกย้ายกันพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราว่ากันใช่เพราะว่าผมไปถ่ายงานอีกที่หนึ่งมานะครับเดินทางมาตอนนี้เราเช็ดพื้นเรียบร้อยแล้วนะไม่มีอื้อไม่มีอะไรแล้วนะ
เหนื่อยมาก สะอาดแล้ว
สะอาดเอี่ยมมาก
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวจะเช็ดตัวลูกๆเรานะครับแล้วก็หวีขนก่อนเข้านอนลงน้ำหอมหอมๆนะไปครับทุกคน กินหมูหมามาก
กินให้หมดนะลูก
โอ้โห
หนูหิว
อยาก กิน
หมูกระทะ
อยากกิน
หมูกระทะหมูกระทะ
อันนี้ไม่ใช่หมูกระทะนะ
อะไร
อันนั้นหมูดิบนะ
อันนี้อันนี้หนูถือผักไว้ป๊าป๊าให้ผักค่ะ ผักกาดกลับมาแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผักกาดเนี่ยจะพาแฟรงกี้แล้วก็แฟรี่เทลนะครับผมขึ้นมาปาร์ตี้หมูกระทะกันนิดนึง
ใช่
อันนี้ไง
อุ้ยอุ้ย
ใช่ค่ะ
มาแล้ว โอ้โห เฮ้ย
ชนเผ่า
แม่นางไปทำอะไรมาผักกาดเขาไม่รู้ว่าเราจะถ่ายคลิปขึ้นมาขึ้นมาแบบเป็นนางพญาหงส์ขาว
ชนเผ่าเลย
แฟรงกี้กับแฟรี่อ่ะติดพี่เมย์นะ
ใช่กระโดดขึ้นมาหาเลย
เหมือนเขา เหมือนเขาจำได้ว่าแบบเป็นคนที่แบบคอยเช็ดอื้อเช็ดฉี่แล้วก็พาเขาไปแบบโรงพยาบาลตอนเขา admit ทุกคนจำได้ไหมว่าตอนนั้นน่ะไอ้เนี่ยที่มันเป็นโซเจ๋งอ่ะ
หัวร้อน
หัวโล้นอ่ะที่เขาสแกนสมองอ่ะคือแฟรงกี้อ่ะเกือบด้องแล้วที่เขาชัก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 เข้าโรงพยาบาลแล้วก็น้องแฟรี่เทลอ่ะ
โซเจ๋ง
ๆลูกสาวคนสวย
ทุกคนเข้าด้วยกันเลย อ่ะผักกาดเชิญครับผักกาด
มากลับมานี่แล้ว
มาผักกาดเดี๋ยวนี้ไม่ได้ออกกล้องนานเขินกล้องไม่พูดไม่ปาก
ไม่พูดเลย
คือ
เออเออตื่นตื่นเต้นนะเนี่ยตื่นเต้นไม่เป็นตัวของตัวเองเขิน
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเออ
สวัสดีด้วย
ไอ้หนูเก่งยังเลยมีคนคิดถึงผักกาดมากเลยครับทุกคนแบบหลายคนแบบถามหาพี่ผักกาดอยู่ไหนพี่
เก่งมากสวัสดี
เนาะ
กลับไป
ผักกาดอยู่ไหน
อยู่พัทยาค่
ไหน
ดูหน้าถามลูกชายก่อนแฟรงกี้นิสัยเป็นยังไงครับ
ะ แฟรงกี้จะนิสัยนิ่ง คือรู้เรื่องอะแต่อันนี้คือดีดดีดแบบดีดมาก
เออ ตอนนี้อายุกี่เดือน
อันนี้ เก้าเดือน
เก้าใช่
หนักเท่าไหร่
สามโลสาม
สามโลสามนี่คืออ้วนนะครับทุกคนนะ
คุณแม่เท่าไหร่
ไอ้นี่ อันนี้ประมาณสี่โล
เออ
โอ้โห
คืออันเนี้ยได้แม่มามากๆเลยแต่ก่อนอ่ะฟ่านๆอ่ะตัวผอมๆแบบนี้เลยแล้วก็หน้าตอบๆแบบนี้เลยแต่พอเขาโตขึ้นขนเขาฟูอ่ะขนฟูปุ๊บแล้วคราวนี้น้ำหนักตัวเขาเริ่มปิปิปิออกอ่ะโอ้โห
อ๋อ
คุณแม่ฟ่านๆนะครับวีรกรรมตั้งแต่เด็กจนโตถ้าเกิดแสบสุดๆเลยคือฉี่ใส่ที่นอนแฟรี่เทลอ่ะ
เฟรลี่ชนะเลิศแน่นอน
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ เฟรลี่ชอบกินอึกินอึกินอึตัวเอง แล้วก็คือแบบมันเดินจ้องอือตัวเองก็เอามือไปแบบเขี่ยเงี้ยเขี่ย
รับ
แล้วก็หันมามองหน้าเรา แล้วเราก็แบบทำเป็นไม่มองเสร็จปุ๊บใช่ไหมนางก็แบบเห็นว่าเราไม่มองนางก็คาบอึแล้วก็วิ่งไปเลย
เออ โอ้โห
เฮ้ย
คือแบบมันก็เลยอ้วนไงคือเหมือนออกมาแล้วก็แบบเอาเข้าไปกินอีกอ่ะ
โอ้ยทำไมหนูเป็นอย่างนั้นเอามาแลกกันสิถามผักกาดนิดนึงมีคนถามมาเมื่อไหร่ผักกาดจะเปิดช่อง YouTube
อยากเปิดแต่ว่ามันไม่มีเวลางานเยอะมา
อ่า
ก
อ่าคือเขาอยากจะติดตามแบบ
คือแค่อยากจะแบบไปหาเพื่อนๆที่ขอนแก่นยังไปไม่ได้เลยอะ
เออคือเขาอยากจะแบบติดตามแบบชีวิตของแฟรงกี้แฟรี่เทล
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงไหมสองเดือนเดี๋ยวไปรับ
ได้ได้หมดเยอะแยะไปกลับไปหาป๊าป้าไหมค
ได้เลย
ไออยู่กับพี่
ะ
ไปไหม
กังฟูไหม
สวัสดีค่ะก่อน
เพื่อนเยอะมากเลยนะ
ไม่รักป๊าป๊าแล้ว อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับผมไปหานี่ต่ออันนี้คือลูกฟ่านๆเนี่ยมีทั้งหมดสี่ชีวิตโอ้ยังมีน้องฟองดูอยู่กรุงเทพอยู่
ใช่ ใช
เดี๋ยวเราแวะไปหาน้องฟองดูกันวันนี้ขอกินเนื้อย่างกันก่อนแป๊บนึง
่ เติมพลังก่อนนะ
ผักกาดครับมีอะไรอยากจะฝากร้านไหมครับหรือว่าฝากอะไรไหมครับเต็มที่เลยนะครับ
อ๋อ มีร้านขนมนะคะบอนนี่เบเกอรี่ค่ะ
ได้ข่าวว่าขนมคุณหมดไม่ใช่เหรอครับหมดสต็อกแล้วจะคุณสั่งคุณสั่ง
อะ ขายดีขายดี
มีขายคอลลาเจนด้วย
มีขายคอลลาเจนด้วย
คุณจะขายทุกอย่างเลย
อยากจะสั่งขนมหรือสั่งคอลลาเจนก็สั่งได้ที่
ครับ
ไอ จี ผักกาดได้เลยนะคะ P P A K K A R D I M E ค่ะ
อ่า โอเคครับผมนี่นี่คือ tie-in ฟรีปกตินี่แพงมากนะช่องเรานะ
ขอบพระคุณค่ะ
เออ เออ tie-in แบบทุกอย่างเลยโอเคเดี๋ยวเราจะมากินหมูกระทะกันนะครับนี่เพื่อนๆหิว
โอเคโอเค
โอ้
ยัง
หิวแล้ว
ขอกินหมูกระทะก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปหาน้องฟองดูกันนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะพามาเฟียนะครับผมไปหากับน้องฟองดูนะครับทุกคนนะพร้อมไม่พร้อม Are you ready วู้ยเดินก็ไปเลยวู้ตื่นเต้นไหมวู้ฮู้ มาทุกคนครับผมไป โอเคตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแม่ครับ ฟองดู
เฮ้ย
โอ้หนูโตอุ้ยสวัสดีค่ะ
เฮ้ยน่ารัก
จะมาปลาได้เปล่า
จำป๊าป๊าได
ไม่เจอกั้นมาตั้งห้าหกเดือนแล้วไหมครับอุ้ยหวัดดีเก่งจังเลยลูกอุ้ยหวัดดีเก่งมากเลย
ใช่ เตรียมอาหารไว้
คุณแม่ของภรรยาพี่ชายผม นะครับคุณแม่ของพี่เหมียว
จ้ามาเลย เตรียมอาหารไว้ให้รอแล้วโอ้
โอ้ขอบคุณครับ
ยโอ้ย
เฮ้ย
<laughs> เออว่าไงน้องว่าไงน้องสบายดีไหมเออสบายดีครับพี่ครับทำไมฟองดูหนูตัวเล็กล่ะลูก
น่าจะเชื่อทำไมมาเฟียตัวใหญ่ลูก
มาเป็นตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เออ ใช่
เปีย
สวัสดีครับสวัสดีครับยังไงลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับไม่สวัสดีเก่งอะไรก็อยากไปหาคิดถึงคิดถึงกันครับ
เพื่อนสีไง
หนูเป็นพี่น้องกันเหรอ หนูใช่พี่น้องกันเหรอเออหนูเป็นพี่ใหญ่สุดเลยอันนี้อันนี้ตั้งชื่อมาเฟียเพราะว่ามันเป็นหัวหน้าแก๊งไงครับทุกคนมันก็เลยแบบว่าจะจับจ้าหน่อยโอเคครับผมเดี๋ยวเรานั่งกันข้างในกันก่อนดีกว่าไป
คิดถึงคิดถึง เราไปเล่นกันลูกปะ
นี่ดูอาหารของลูก
นี่นี่คือคุณแม่เตรียมอาหารไว้ให้นะครับผม
อุ้ย
นี่ฮะจระเข้ผัดเผ็ดนะครับผมฟักทองพายุลุยสวนนะครับผมแล้วก็หนอนชาเขียวนะครับผมกับหนอนไผ่ อยู่ที่นี่คุณแม่เขาก็จะเอาครัวแล้วออกมาแบบนี้เลยครับทุกคนเนี่ย
โอ้โห
บรรยากาศชิวๆออกมาเหมือนตั้งแคมป์หน้าบ้านนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะทางกายภาพกันพี่เมย์น้องฟองดูอ่ะตัวเท่ากับแฟรี่กับแฟรงกี้เทลลูกสาวผักกาดกับลูกชายผักกาดเลยแล้วขนนะครับผมเหมือนยังโตไม่เต็มที่อ่ะนะครับเนี่ยยังผัดขนไม่เต็มที่ในขณะที่น้องมาเฟียตอนนี้เนี่ยผัดขนจัดเลยอ่ะผมผมไม่แน่
ใช่ตัวเท่ากัน โอ้โห
แน่นมาก
ผมผมไม่แน่ใจนะว่ามันมันอยู่ที่กรรมพันธุ์ด้วยบางทียีนยีนมันต่างกันอ่ะนะ
อ๋อ
ไอเนี้ยมันกินบาร์ฟเก่งมากครับทุกคนบาร์ฟคืออาหารเนื้อสดนะ
ตัวใหญ่ไง
ใช่อาหารบาร์ฟอาจจะทำให้มาเฟียเนี่ยตัวใหญ่เป็นแบบนี้นะครับทุกคนแต่โตมาน้องฟองดูนะครับผมพอขนเริ่มขึ้นที่หน้าแล้วใกล้จะหมีแล้วนะครับอีกประมาณ สามสี่ เดือนเนี่ยน่าจะกลายเป็นหมีเลยในลูกลูกกับป๋าสิ
โอ้โห
นี่ลูกกับป๋า
เท้าใหญ่มาก
เท้าหนูก็เท่มากยังไม่เคยตัดเลยนะครับโอเคป่ะ ไม่เห็นเล่นตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับเราก็ได้รับประทานอาหารอย่างอิ่มหนำสำราญบานหัตถไทยนะครับเพื่อนๆครับอร่อยมากเลยนะครับฝีมือแม่ของน้องฟองดูอืมอืมอืมโอเคครับผมตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยนะครับขอบคุณคุณแม่คุณพ่อขอบคุณนะครับที่เลี้ยงข้าวขอบคุณครับนี่
ตามตามไปด้วยขนมหวานนะครับ
น้องมาเฟีย ตอนยืนอ่ะมองไม่ออกเลยนะครับว่าน้องมาเฟียหรือว่าน้องนี่ลองปล่อยดูสีข้างบนสีอันนี้สีเหมือนกันเลยอ่ะตัวก็เหมือนกันหางก็เหมือนกันนะแบบนี้นี่ บังง่ายๆนี่ เดี๋ยวเราจะให้เขาเล่นไปนะครับผมมาอัปเดตให้กับทุกคนดูเลยนะครับน้องแฟรงกี้ไฟรี่เทลลองดูแล้วก็น้องมาเฟียนะครับโตประมาณนี้
เดี๋ยวมาไหนกันน้องโอมา คิดถึงมากนะลูกนะคิดถึงมากันะคิดถึงมาก
ได้ครับขอบคุณคร บขอบคุณครับ อันนี้แม่ผมเองครับ มาเดี๋ยวเจอกันแล้วกันนะครับผมอัปเดตแล้ววันนี้ติดตามแฟนเพจอู๋จุน hiend ด้วยนะครับ
กินของหวานก่อนกินของหวานก่อน
ได้ครับผมมาสู่สลายบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ ฮันนี่ โอ้ย ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย